สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยจะมารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ 7 มีนาคม 2567 อันดับแรกจะพามาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 73 บาท 20 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 40 สตางค์ราคาท้องถิ่น 70 บาท 20 สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ 77 บาท 77 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 1 บาท 61 สตางค์ราคาท้องถิ่น 74 บาท 77 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 วันนี้ 78 บาท 38 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 1 บาท 7 สตางค์ราคาท้องถิ่น 75 บาท 38 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 55 บาท 60 สตางค์ปรับลดลงมา 11 สตางค์ราคาท้องถิ่น 52 บาท 60 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 27 บาท 81 สตางค์ปรับลดลงมา 6 สตางค์ราคาท้องถิ่น 24 บาท 81 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 30 บาท 57 สตางค์ปรับลดลงมา 7 สตางค์ราคาท้องถิ่น 27 บาท 57 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 60% วันนี้ค้างคืน 33 บาท 35 สตางค์ปรับลดลงมา 7 สตางค์ราคาท้องถิ่น 30 บาท 35 สตางค์และยางก้อนถ้วย 70% วันนี้ 38 บาท 93 สตางค์ปรับลดลงมา 5 สตางค์ราคาท้องถิ่น 35 บาท 93 สตางค์นั่นเองครับ วันนี้ก็ถือว่าก้อนถ้วยก็ยังมีการปรับตัวลงบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ และสุดท้ายนี้จะพาไปชมการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มทิศทางราคาจะเป็นเช่นไรอย่างไรนั่นเองครับผม